อันนี้สวยอ่ะ
ไหนคุณแม่ขอดูใกล้ๆหน่อยนะคะ
เหมือนปะการังเหมือนปะการังทะเล บ้านสองสุขแฟมิลี่
บ้านสองสุขแฟมิลี่
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่พาวภูฟ้าค่ะอำเภอแม่ริม
จังหวัดเชียงใหม่เจ้า พี่ประสุขชอบไหมคะ
ก็ค่ะ
<laughs> นี่ค่ะที่นี่ก็จะมี
อุ้ยเป็ดมันเอาหัวมุดลงไปในน้ำ
เป็ดด้วยเนี่ยมีน้องเป็ด
ทำไมขนมันไม่เปื้อนเลยอ่ะ
ตรงนั้นเป็นบ้านของน้องเป็ดนะคะเป็นดักรีสอร์ท
ชายตูดด้วย น่ารัก
เป็นสายน้ำเล็กๆนะคะตัดผ่านรีสอร์ทไป น้องอิ่มสุขไปละไปพี่ประสุขเดินไปดูสิคะ นอกจากเป็ดแล้วก็จะมีกระต่ายด้วยนะคะ
แล้วก็มีแพะไหม
มีอะไรนะคะ
แพะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่รู้ว่ามีแกะหรือเปล่า น้ำจะค่อนข้างแรงนิดนึง
หนูบอกว่าแพะไม่ใช่แกะ
เพราะว่าฝน ช่วงนี้ก็ยังมีฝนตกสลับกันอยู่นะคะ อากาศก็เย็นสบายมีดอกไม้เยอะแยะ
คืออันนี้คือลานจอดรถไปทางนี้ครับ ห้อง
บรรยากาศน่าพักผ่อนมากๆเลยค่ะ
วิลล่าทางนี้ กับวิลล่าไปทางนู้นมีสองทางสองทาง
อุ๊ยเขาเปิดไฟแล้วค่ะ เราไปเดินเล่นข้างล่างกันไหมล่ะคะ
เขาเหยียบไปครับพี่เขาได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้หรอกค่ะ อุ๊ยอิ่มสุขดูเนาะนกเต็มเลย นี่นกเต็มเลย
หนู แม่ก็ตาหายไปไหนอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปจับของพี่เขาเดี๋ยวพัง
ไหนอ่ะ กี่โมงแล้วอ่ะพ่อ
5:48
โอ้ยตกใจเลย เขาบอกว่า6 โมง
ตรงนี้ก็จะ
แม่หนูนึกว่าตอนแรก อันนี้คือหางตัวเงินตัวทอง
ไม่ใช่
แม่เรา
อย่าจับของพี่นะคะเดี๋ยวดอกไม้เราต้องให้ดอกไม้อยู่กับต้นนานๆจะได้สวยนานๆไงคะ
อันนี้สวยอ่ะ
ไหนคุณแม่ขอดูใกล้ๆหน่อยนะคะ
เหมือนปะการังเหมือนปะการังทะเลไปแล้วนะ
โอ้ไปแล้วเหรอ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะคะร้านอาหารจะเปิด จนถึง3 ทุ่ม ร้านออเดอร์ที่ 2 ทุ่มครึ่งนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทานอาหารกันที่นี่แหละ สวย อิ่มสุขกำลังขี่อะไรอยู่คะ
ขี่กวาง อยู่บนฟ้า
ไหนขี่เร็วควบกวางหน่อยลูกควบกวาง จุ่มจุ่มจุ่ม <laughs> สนุกไหมคะ
สนุก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ